สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีเช้าที่แสนสดใสนะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ขอมือซ้ายของพี่วางไว้ที่บนตัก ส่งมือขวาของตัวเองไปไว้ที่มือซ้ายของเพื่อนๆเสร็จแล้วหลับตาครับ สัมผัสถึง ไออุ่น ไอเย็น จากมือของเพื่อนรอบข้าง ไอเย็นจากอากาศรอบตัว เสร็จแล้วที่ทุกคนลืมตา เอามือกลับไว้ที่หน้าตักตัวเอง เดี๋ยวเรามาทำ เบนยิมบริหารสมองก่อนนะครับเริ่มที่ท่าแรกเลยนะครับท่ามือซ้ายจีบนะครับ ส่วนมือขวาเป็น L นะครับ เราจะท่องสูตรคูณนะครับ แม่3เริ่มจาก3ไปจนถึง36นะครับ พร้อมเริ่มนะครับ
3 6 9 12 15 18 21 24 27 30 33 36
โอเคครับท่าต่อไปนะครับเป็นท่าแมงมุมสายใยนะครับ คุณครูจะพูดภาษาอังกฤษนะครับ1ตัวนะครับแล้วให้เราพูดตัวถัดไปนะครับ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับไต่ไปนะครับเริ่มนะครับ B
C
Y
Z
แล้วก็ D D แล้วก็อะไร
E
E โอเคขอบคุณมือที่แข็งแรงครับไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูนะครับมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่อยู่ ที่ไกลแสนไกลนะครับ โดยคุณครูเนี่ยจะเล่าเรื่องให้นักเรียนฟังนะครับแล้วคุณครูจะมีคำถามให้นักเรียนได้คิดใคร่ครวญนะครับ เดี๋ยวครูจะแจกกระดาษนะครับไปทางซ้ายมือของครูและขวามือของครูนะครับ เมื่อที่ได้แล้วนะครับ ที่เขียนชื่อไว้ที่หัวมุมกระดาษด้วยนะครับเมื่อเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับให้จดคำถามต่อไปนี้นะครับเพื่อ ไว้ใช้ตอบคำถามนะครับคำถามที่1นะครับมีตัวละครใดบ้าง คำถามที่2นะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง คำถามที่3นะครับ ทำไมพระราชาจึงทำเช่นนั้น เมื่อเขียนคำถามเสร็จแล้วนะครับ ให้ นั่งตัวตรงพร้อมฟังเรื่องเล่าจากคุณครูนะครับ พร้อมแล้วเนาะ เรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นณที่แสนไกลแห่งหนึ่งนะครับ เมืองแห่งนี้ มีพระราชาอยู่องค์หนึ่ง ผู้ที่ป่วยเป็นโรค มองเห็นสีอื่นๆไม่ได้ นอกจากสีเขียว ถ้าเห็นสีอื่นพระราชาจะเกิดอาการชัก ทันที พระราชาไม่เคยออกจากวังเลย ทั้งวังของพระองค์เนี่ย มีแต่สีเขียวเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจาน ที่นอน ผนัง หรือแม้แต่ชุดของทหาร หรือชุดที่พระองค์ใส่เอง ก็ต้องเป็นสีเขียวทั้งหมด วันหนึ่ง พระราชาเกิดเบื่อวังขึ้นมา จึงอยากออกไปเที่ยวที่นอกเมือง แต่พระองค์ไม่เคยรู้เลยว่านอกเมือง มีสีอื่นมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสีของผนัง สีของหลังคา สีของพื้นถนน หรือแม้แต่สีของท้องฟ้า ที่เราทุกคนก็รู้ว่ามีสีอะไรบ้าง เมื่อพระราชาเปิดประตูเมืองออกไป พระราชาถึงกับชักทันที เพราะแค่พื้นถนนนั้นเป็นสีน้ำตาลไปเสียแล้ว พระราชาจึงไม่สามารถออกนอกเมืองไปได้ แต่ในเมื่อพระราชาอยากจะออกไปเที่ยวนอกเมือง พระราชาจึงต้องสั่ง ให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ย ทาสีเขียว ในทุกที่ ที่เป็นสีอื่น ทั้งถนน ทั้งบ้าน ทั้งหลังคา แม้แต่สัตว์เลี้ยง ก็ต้องทาเป็นสีเขียวให้หมด เมื่อทุกหมู่บ้าน บ้านทุกหลัง ถนนทุกสายเป็นสีเขียวแล้ว พระราชา จึงสามารถออกไปเที่ยวนอกเมืองได้ พระราชาได้เที่ยวนอกเมืองอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะไปทางไหน สีเขียวนั้นรายล้อมพระราชา แต่พระราชานั้น ยังเที่ยวไม่พอ ยังอยากจะไปเที่ยวที่ไกลกว่านี้อีก พระราชาจึงเดินทางไปที่ท้ายป่า แต่พระราชาต้องสะดุด เมื่อไปเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งทาด้วยสีขาว เมื่อพระราชาเห็นดังนั้น พระราชาจึงชักอยู่ตรงนั้น และเป็นลมสลบไป ตอนนี้นะครับ ครูอยากให้พี่ๆเนี่ยได้เขียนคำตอบทั้ง3ข้อลงไป ในกระดาษที่ครูแจกให้นะครับ เชิญเลยครับ ทีนี้ เรามาฟังเรื่องราวต่อ เมื่อทหารเห็นพระราชา ชักแบบนั้น จึงเดินไปบอกชายที่อยู่ในหมู่บ้านในบ้านหลังนั้น ว่า ท่าน ท่านจงรีบทาบ้านด้วยสีเขียวเสียเถิด ไม่งั้นพระราชาของข้าเนี่ย คงต้องตายไปแน่แท้ ชายคนนั้นได้ยินเช่นนั้น จึงบอกกับทหารว่า งั้นข้าขอไปพบพระราชาหน่อยสิ ชายคนนั้นจึงตามทหารไป รอจนกว่าพระราชาฟื้นหายดี พระราชาจึงตรัส กับชายคนนั้นว่า ท่านได้โปรดทาบ้านของท่านด้วยสีเขียวด้วยเถิด ข้าอยากเดินทางไปในป่าแห่งนี้ แต่ข้าไม่สามารถผ่านบ้านของท่านได้จริงๆ เพราะบ้านของท่านเนี่ยไม่ใช่สีเขียวอย่างที่ข้าต้องการ ชายคนนั้นจึงบอกกับพระราชาว่า พระราชา ทำไมท่านไม่ลองใส่แว่นสีเขียวดูล่ะ คำถามข้อที่4นะครับ ถ้านักเรียนเป็นพระราชาเนี่ย นักเรียนจะทำตามที่ชายคนนั้นบอกหรือไม่ เพราะอะไร พี่ๆทุกคนก็ได้เขียนใคร่ครวญเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวครูขอตัวแทนพี่ๆนะครับสัก3คน ได้แชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดของพี่ๆนะครับเริ่มที่ใครดีครับ เชิญพี่ภูครับ
1มีตัวละครใดบ้าง มีพระราชา ทหาร ชาวบ้าน คนรอบๆพระราชวังครับ ข้อ 2 มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง มีพระราชาอยากเห็นหมู่บ้าน แต่สิ่งที่ ได้คือช็อก เพราะ พระราชาต้องเห็นแต่สีเขียว เขาและชาวบ้าน ให้ ทาทุกอย่างเป็นสีเขียว เพื่อให้พระราชาออกจากพระราชวังได้ ข้อ 3 ทำไมพระราชาจึงทำเช่นนั้น เพราะพระราชาอยากสัมผัสธรรมชาติหรือสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อยากเห็นชาวบ้านเป็นยังไง ข้อ 4 ถ้านักเรียนเป็นพระราชานักเรียนจะทำตามที่ชายคนนั้นบอกหรือไม่ เพราะเหตุใด ทำตาม เพราะจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทาทุกอย่างเป็นสีเขียว ถ้าใส่แว่นมันก็เห็นเป็นสีเขียวทุกอย่างแล้ว จะไปที่ไหนก็ได้ให้ใส่แว่นสีเขียวครับ
ขอบคุณครับครูครับ คนต่อไปใครดีครับ เชิญพี่มณีครับ
1มีตัวละครใดบ้าง มีพระราชา แล้วก็คนรอบข้างพระราชา ทหาร แล้วก็ชาวบ้าน 2มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง พระราชาไม่สามารถมองสีอื่นได้นอกจากสีเขียว เลยให้ทุกคนทาบ้านทาทุกอย่างเป็นสีเขียว เพื่อที่จะออกนอกราชพระราชวังได้ 3ทำไมพระราชาจึงทำเช่นนั้น เพราะว่าอยากออกไปนอกพระราชวังบ้าง เพราะไม่อยากอยู่แค่ในพระราชวัง 4นักเรียนเป็นพระราชา นักเรียนจะทำตามที่ชายคนนั้นบอกหรือไม่ เพราะเหตุใด ทำตามค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนลำบากที่ต้องทาทุกอย่างให้เป็นสีเขียว แล้วก็เป็นประโยชน์แก่ตัวพระราชาด้วยค่ะ เพราะว่าอยากจะไปที่ไหนก็ไปได้ ไม่ต้องให้ทุกคนทาทุกอย่างเป็นสีเขียวค่ะ
ขอบคุณพี่มณีครับ พี่ๆก็ได้แชร์ประสบการณ์เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้พี่ๆเนี่ยส่งกระดาษนะครับที่เขียนคำตอบนะครับทางซ้ายหรือขวามือของพี่ๆก็ได้นะครับส่งมาให้คุณครูตรงนี้นะครับส่งมาได้เลยครับวันนี้คุณครูนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ร่วมมือกันทำกิจกรรมด้วยความตั้งใจนะครับขอให้พี่ทุกคนเนี่ยนำข้อคิดในวันนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบ
ขอบคุณครับคุณครู ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคน